ด้วยกัน มื้อกลางวันก็ต่างคนต่างแยกย้ายไปทำงาน
ค่ะ
มื้อเย็นก็ค่ำๆหน่อยก็มากินข้าวด้วยกัน คือมันได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนประสบการณ์ได้พูดคุยกัน
ก็คือเริ่มต้นจากว่าเป็นคนรักในธรรมชาติด้วยกันทั้งคู่
ครับ
และพี่เชนเนี่ยก็อยู่ในป่าอยู่แล้วนะคะอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติอยู่แล้วพี่ติ๊กก็เลยบุกป่าฝ่าดงเข้าไปแล้วพรหมลิขิตก็ทำให้ได้เจอกัน
ใช่ครับด้วยความบังเอิญ
นะคะงั้นถามพี่เชนเพิ่มเติมดีกว่าค่ะทำไมพี่เชนถึงไปคลุกคลีอยู่กับธรรมชาติและอยู่แต่ในธรรมชาตินานขนาดนี้ได้ข่าวว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดไม่ใช่เพราะต้องมาร่วมงานกับพี่ติ๊กวันนี้เนี่ยพี่เชนไม่ออกมาจริงๆด้วย
ครับ
ผมใช้เวลา3 วันเดินทางออกมาที่นี่
3 วันในการเดินทางมาร่วมงานในวันนี้เลย
จากป่าทุ่งใหญ่นเรศวรนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมพูดก่อนว่าผมเจอคุณติ๊กครั้งแรกเนี่ยที่หนังกลางแปลงที่ไหนสักแห่งหนึ่งที่อำเภอไหน แล้วผมได้มีโอกาสดูหนังเรื่องอันธพาลครองเมือง 2499แดงไป
แดงใบเล่
ขอบคุณครับพี่
ได้แล้วก็
ค่ะ
ตอนนี้เป็นอันธพาลครองใจอยู่ครับ
จำประโยคเด็ดได้ว่า
ครับ
เป็นเมียเราต้องอดทน
อ๋อครับใช้บ่อยครับอันนี้ฮะ
ใช้บ่อยหรือใช้อยู่
เดี๋ยวนี้ก็ยังใช้อยู่ด้วย
ใช้อยู่ครับใช้อยู่
ค่ะก็คือพี่เชนก็คือได้รู้จักพี่ติ๊กก็คือจากผ่านผลงานนั้น
ก็ ใช่แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมากที่ ทีแรกผมก็ไม่ทราบว่า เราใช้คำพูดว่าจริงขนาดนี้ ก็นึกว่าเป็นแค่ผู้ชายหน้าตาดีนิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อย
นะ ก็อยู่ในป่าเราจะพูดกันอย่างนี้ฮะก็ไม่ดีเท่าไหร่หรอกก็
ค่ะ
พอใช้ได้
ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเขาคิดได้จริงขนาดนี้ เหมือนอย่างเวลาที่เขาพูดว่าเขาเดินป่าวันหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่แค่วันเดียวนะฮะ
ค่ะ
คือเขาต้องเดินขึ้นเขาลงห้วยเจอทากเจออะไรเรารู้สภาพนี้อ่ะเวลาเราดูเขาแล้วเรารู้ว่าหมอนี่จริงมันไม่ใช่เขาไม่ใช่คนแค่หน้าตาดีนิดหน่อยเท่านั้นเอง
อืม อืม ไม่ใช่แค่หน้าตาดีนิดหน่อยนะคะแต่ว่าจิตใจดีด้วย
ครับ ครับผมแต่ไม่ใช่คนนิสัยดีเหมือนหน้าตานะฮะ
แม่ ดีสิคะรักษาสิ่งแวดล้อมซะขนาดนี้แล้วภารกิจหลักๆของพี่เชนนะคะคือทำอะไรยังไงบ้างคะ
อ๋อ ครับ
ก็คือ ภารกิจหลักจริงๆคือการ เอาความรู้สึกของสัตว์ป่าออกมาบอกคนในเมือง
ผ่านเลนส์
โดยผ่านภาพผ่านเลนส์แล้วก็ข้อเขียน
ค่ะ
นั่นคือภารกิจหลัก
คือภาพด้านหน้านี่ถ้าเกิดบางท่านได้พบเจอได้แอบไปดูกันมาบ้างแล้วเนี่ยพี่เชนได้ถ่ายกับถ้ำเสืออย่างเงี้ยถ่ายกับเสือซึ่งเสือที่เห็นในภาพถ่ายไม่ใช่เสือในกรงในสวนสัตว์แต่คือเสือที่อยู่ในป่าพี่เชนไม่กลัวเสือตะครุบเอาเหรอคะ
จริงๆผมก็โดนนะฮะมีรอยมีแผลเป็นอยู่โดนแต่ว่า
คือเสือตะครุบเหรอคะ
ลูกเสือตัวนี้เป็นเพราะว่าแม่เขาเนี่ย
ค่ะ
สวมปลอกคอที่เราสามารถติดตามวิทยุได้แล้วเราก็ทราบว่าเขามีลูกอยู่
ค่ะ อ๋อ ก็เลยตามไปถ่ายภาพ
ก็เลยตามไปถ่ายได้
และสำหรับภาพถ่ายอย่างวันนี้ที่ทางพี่ติ๊กเองแล้วก็พี่เชนเองนำมาโชว์ในนิทรรศการภาพเนี่ยค่ะแต่ละท่านเนี่ย เลือกเพราะเหตุผลอะไรหรือว่าแต่ละภาพมันสื่ออะไรยังไงได้บ้างอะคะ
อย่างเรื่องลูกเสือเนี่ยฮะมันก็หมายถึงว่าอนาคตของสัตว์ป่า ที่มันควรจะมี แล้วก็เสือไม่ใช่สัตว์ดุร้ายอะไรแล้วมันก็จะต้องอยู่ได้เพราะว่ามีเหยื่อให้ล่า เพราะฉะนั้น
อืม
ก็คืออยากจะให้เข้าใจในความเป็นเสือใหม่ว่ามันไม่ใช่แค่สัตว์ดุร้ายอันตรายอะไร
ค่ะนะคะแล้วพี่TIK ล่ะคะ
ก็สำหรับของผมเนี่ยครับผลงานที่ผ่านมาเนี่ยครับอย่างที่เอามาโชว์เนี่ยครับตอนแรกไม่แน่ใจหรอกครับว่าเขาให้เอามาโชว์
อืม
ถ้าทราบว่าจะเอามาโชว์กับ พี่เชนนะครับจะงัดรูปดีๆกว่านี้ออกมาอีก <laughs> ครับ
เมื่อกี้แอบหลังไมค์พี่TIK บอกน้องออยแอบสลับรูปกันไหมเอารูปพี่ไปใช้ชื่อพี่เชน
เพราะว่าเห็นแล้วอยากจะสลับรูปกับพี่เชนมากเลย คือมันเป็นเรื่อง